สรุปผลการปฏิบัติการ ล้มเสาสัญญาณชายแดน สกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับหน่วยงานด้านโทรคมนาคม ลงพื้นที่ปฏิบัติการตัดและซีลสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ที่ลักลอบเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชา หลังจากที่ได้ดำเนินการปิดสัญญาณเรียบร้อยแล้ว เพื่อสกัดกั้นช่องทางการสื่อสารของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ โดยพบสายเคเบิลรวม 3 จุดสำคัญ จุดแรกที่สถานีรถไฟบ้านคลองลึก ตรวจพบสายหลักจำนวน 28 เส้น ดำเนินการตัดและติดแท็กซีลครบ 100% จุดที่ 2 พื้นที่สำรองด้านหลังลานจอดโกลเด้นเกต พบ 4 เส้น ดำเนินการตัดและซีลครบ 100% และจุดที่ 3 ใต้สะพานหนองเอียน พบ 4 เส้น โดยยังมีอีก 2 เส้นของบริษัท HIU และ Justel ที่อยู่ระหว่างการติดตามดำเนินการ เจ้าหน้าที่ได้ม้วนเก็บสายทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบ เพื่อป้องกันการนำกลับมาใช้งานซ้ำ หรือใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารโดยผิดกฎหมาย การปฏิบัติครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การสั่งการของพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ที่มุ่งเน้นการตัดช่องทางการติดต่อสื่อสารของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ ซึ่งมักใช้ระบบโทรศัพท์ผ่านอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์เพื่อโทรหลอกลวงเหยื่อในประเทศไทย